สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ด Snow Queen Isabel นะครับไปะเราไปดูความสามารถของน้องกันนะครับ ความสามารถที่หนึ่งนะครับ เมื่อก่อสร้างนะครับก็จะมีโอกาสซีเปอร์นะครับ ก่อสร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับ และก็เลือกย้ายกลับพื้นที่ของฉันนะครับ ถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะ ความสามารถนี้ก็เป็นความสามารถของจี้เครื่องรางอุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้านั่นเองนะครับ ส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะ เมื่อตกแลนด์มาร์คนะครับ หรือก่อสร้างแลนด์มาร์คเนี่ยก็จะมีโอกาส หกสิบห้า เปอร์นะครับ ติดตั้งด่านตรวจนะครับ ในพื้นที่ที่เลือกนะครับ ก็ติดตั้ง ป้าย stop นั่นเองนะครับ เมื่อเราสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คนะ ความสามารถที่สองนะครับ เมื่อเริ่ม turn แรกของฉันเนี่ย ก็จะเลือกหนึ่งจากสามความสามารถนะครับ ก็มีนะครับกัน victory เก้าสิบ เปอร์นะครับ สองครั้ง เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ ห้าสิบ เปอร์ แล้วก็ โดนก๊อปปี้นะครับ ห้าสิบห้า เปอร์นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามอัปเกรดแลนด์มาร์กเนี่ย เราก็จะมีโอกาสนะครับ ห้าสิบห้า เปอร์ ได้แลนด์มาร์กด้วยนะครับ เมื่อเราเลือกนะครับ เมื่อเราเลือกหนึ่งในสามความสามารถนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้อีกหนึ่งความสามารถแถมนั้นนั่นก็คือเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้า เปอร์นะครับ ผลักฝ่ายตรงข้ามไปพื้นที่ของฉันแบบสุ่ม ถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ สิบ เปอร์ ความสามารถนี้ก็เป็นความสามารถของหมัดนะครับ หมัดที่เตะหรือต่อยนั่นเองนะครับผม เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ หมวกไทเทเนียม รองเท้าโล่นะครับ แกนแม่เหล็กกักขัง ถุงมือไททันนะครับผม ไปเราเล่นกัน <laughs> ดูสิว่าน้องจะ ได้เรื่องหรือเปล่านะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เดี๋ยวกลับนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ทูตสวรรค์กูยงนะครับ ว้าว มาในสาย น่าจะสายล้มนะครับ ยังไง ยังไง เลือกยกเว้นทาสีนะครับ เราน่าจะ น่าจะเลือกนะครับ น่าจะเลือกไอเนี้ย
Double สิบ
อ่า เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ เออ จะเอามาตัด recharge เขา เป็นแล้วนะครับ แปดสปริงนะครับ รองเท้าไปแถวไหมอ่ะ ไม่มีอะไรออก ไม่มีอะไรออก
สอง
ไงยังไง ไปแถวนะครับ ไปแถว คือความสามารถไปแถวเขาออกเนี่ย พวกแปนนะครับ แปนมันจะไม่ติดนะครับ แปนจะไม่ติดนะ
ห้า
อืม ไงเนี่ย ไปแถวนะครับ ไปแถว โอ้โห ไปแถวติดดีมาก
เสี่ยงดวง
โอ้โห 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 ชาร์จนี่นะ จะทันไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> จะทันกันไหมเนี่ยเราเนี่ยอ่าเราไม่ได้เอาพวกกันบิ๊กมานะครับ เราน่าจะต้องเลือกเอฟเฟกต์ผลกระทบนี่แหละ หรือไม่ก็ต้องเลือกกันบิ๊กก็ได้นะแต่ผม เลือกที่จะเอาเอฟเฟกต์อันเนี้ยเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ มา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 
สิบสอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สร้างไปเลยสามอาคาร
ตาฉันแล้ว
เอ้ยไม่มีอะไรออกนะไม่มีอะไรออก กันอยู่กันอยู่ทกไหมเนี่ยไม่ชกนะครับบวกเพิ่มไปแล้วบวกเพิ่มเป็นอันนี้แหละเอ้ยไม่มีอะไรออกเลยเหรอลูก
ห้า
เฮ้ยกลับเมืองหน่อยกลับเมืองหน่อยสร้างแลนด์มาร์คแล้วกลับเมืองหน่อยเป็นตึกแล้วปะโอ้เงียบกริบ อืม
Double สี่
ไม่มีอะไรออกเลยนะ ไปแถวเดี๋ยวนะไปแถว เดี๋ยวนะไปแถวกี่เปอร์วะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ไปแถวสี่สิบเปอร์นะครับติดดีกว่าแปนไปอีก
สิบสอง เสี่ยงดวง
ไต้ฝุ่นไต้ฝุ่น แหม ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เก้า
ปล่อยก้าวไปนะครับ ไงวะอู้ดูดิไปแถวสี่สิบเปอร์ติดโคตรดีเลยอะ <laughs> ยอดไปเลย อืมรองเท้าไปแถวรองเท้าไปแถวอีกนะครับ recharge ปะเนี่ยโอ้ยดีนะไม่ recharge เอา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  เอ้ย
ใช้การป้องกัน
โอ้ยยอมก็ได้นะถ้าจะอวยขนาดนี้เออ
การป้องกัน ไม่นะ
ไม่ตัดการ์ดนะครับไม่ตัดการ์ด ไปแถวปะเนี่ย คือเมืองก็แพงมากเลยนะ
เสี่ยงดวง
เออ เมืองก็แพงมากๆเลย เราไปตัดเมืองเขาลำบากแน่ๆโอ้ดูด้านหลังสามช่องออกออกทุกอย่างเลยว่ะสุดยอดไปเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม โอ้โหดูด้านหลังสามช่องออกอีก โอ้หมวก <laughs> หมวกสุดยอดเลยตานี้
ไม่นะแล้ว
เออ ไม่รู้จะพูดยังไงวะตานี้ สุดยอดอะ
สี่
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดสุดๆนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอบวางครับตอบวางดูไปก่อนนิดนึงเออ เราไปแถวไปแถว ไปแดงฉันครับไปแดงฉันโจมตีไป
กรุณาเลือกที่
ต่อไป ดูก็ไปทีนึงเออ ไอ้ เผื่อ เผื่อเขานี่เว้ยเผื่อหมอเขาไม่ทะลุ แล้วตกเมืองเราไอ้ตัดรีชาร์จเข้าไปโอ้โหเป็นเรื่องเลยนะเอ้ยทะลุอ่ะ ทะลุทะลุ
ตาฉันแล้ว
ไม่ไปแถวนะไม่ไปแถวนะ เออ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ถอยผ่านก่อนเผื่อมันเตะนะครับ
สิบสอง
เตะทีนึงเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปไหนดีวะ เดี๋ยวกันเดอร์เดี๋ยวกันเดอร์กลับเมืองแหละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมจะทำไงดีวะเนี่ย ติดตั้ง stop นะครับติดตั้ง stop อ่า ตั้ง stop ไปก่อนปั๊บกลับเมืองนะครับกลับเมืองปั๊บเออ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยดูดลมไปก่อนนิดนึง เจ้าหลุมดำไปช้อนเขาน่ะ
ตาฉันแล้ว เก้า
ก็หวังว่ามันจะตัด recharge ไว้แรงฉันแรงฉัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สร้างผมกันได้ไหมโอ้โหมีอะไรออกบ้างวะเนี่ย ยอดเลยอ่ะไม่มีอะไรออกเลยกรมป้องกันก็ไม่ออกเลยนะ เออ ตั้งเตาไว้ไหนวะ ตั้งเตาไว้ไหนดีอ่ะ ช้อนเข้ามาก่อนนะครับเผื่อมันตัด recharge ตัด recharge ไม่ได้ห้าสิบเปอร์โชว์เข้าไปนิดนึงเอ้ยทาสีเรียบร้อยอย่างนี้
เสี่ยงดวง
แพ้นะครับแพ้ พวกนายจบวิกกันละ เชิญนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมโอ้มันไม่ตัด recharge นะครับมันห้าสิบเปอร์เนาะ
เกือบชนะแล้วเชียว
มัน หวังผลยากครับ ขนาดแปดสิบเปอร์ยังไม่กันเลยอ่ะเออนับภาษาอะไรก็ห้าสิบเปอร์เนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่สอง
มา เจอกับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อ่า ควีนอิซาเบลสีเลือดนะครับในเกมที่สองนะ เฮ้ยถอยกับหลังนะครับตัวนี้มี buff buff นี่ถอยกับหลังแล้วมี stop ด้วยนะ ยะ โดดนะครับโดด
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม หลุมดำวางไหนหลุมดำวางนู้นนะครับ เอ้ยวาง stop ไว้วาง stop ไว้ ให้มีดักด้วยนะใส่มีเนอร์มานะครับใส่มีเนอร์มา
Double สอง
อืม โดดไปทีนึงโอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
เราจะเลือกอะไรดีนะ เลือกเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ผลกระทบดีไหม หรือเจ้าโดนก๊อปปี้ดี อืมใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะโดดนะครับโอ้โห โดดโคตรดีเลยอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก่อสร้างสามอาคารก็เนี่ย เออ
ตาฉันแล้ว
เออเราเลือกเอฟเฟกต์ผลกระทบแล้วกัน ปั๊บ ไปลูกไป
สิบสอง
อืม เอ้าเดี๋ยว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  เดี๋ยว เฮ้ยทำไมติด stop เขาวะเมื่อกี้ผมทอยสิบสองนะทำไมติด stop เขาวะเฮ้ยไหนบอกว่า ปกป้องวะไหนบอกว่าปกป้องอ่ะ
สี่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Double สอง
ถอยไม่ดีด้วยนะครับถอยไม่ดีด้วยจะเบิ้ลสองออกได้สี่นะ โอ้ยดูดิก็ทอยเบิ้ลดีโคตรๆเลยนะ ยังไงวะยังไงวะ
สี่
ไอ้ยา <laughs> สุดยอดเลย
ตาฉันแล้ว
โอ้จะจบวิกแล้วเขาจะจบวิกแล้วเรา โอ้โหถอยไม่เอาอะไรเลยตัวนี้ เออไม่สร้างแลนด์อีก <laughs> โอ้สุดยอดเลย
สาม
เรียบร้อยนะครับแพ้ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ชนะแล้ว
เกมไม่อวยน้องเลยนะเนี่ยตัวนี้เนี่ยเออ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
มา เจอกับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อาชานะครับอาชาไอ้ยะอาชานะครับไอ้ยะ <laughs> เขาไม่ได้ใส่หมวก ไอ้นี่มาไทเทเนียมมาเดี๋ยว โดน stop เราเข้าไปทีนึงก็น่าจะร่วงแล้วมั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม
สิบสอง
ไอ้ยะ ถอยดีนะเนี่ยอาชาเนี่ย
หก
ไงไงโอ้ย ยายก็ไม่ติดนะเราเลือกอ่า เอฟเฟกต์ผลกระทบแล้วกัน มีอะไรกระทบบ้างเนี่ย <laughs> โอ้ไม่มีอะไรกระทบเลยทำไมไม่เอาโดนก๊อปปี้วะ น่าจะเอาโดนก๊อปปี้วะ
สี่
อ่าอ่า
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปั๊บ มาละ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 
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มีเมืองให้กลับนะครับไม่มีเมืองให้กลับนะ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีเมืองให้กลับเราก็ ก็ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้กลับพื้นที่ของตัวเองนะ
สิบสอง ตาฉันแล้ว
อื มสวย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 
สาม
สวยงามยังไงวะ ปึ๊กเข้าไปโอ้โหเป็น ไอเนี่ยความสามารถของไอ
สิบสอง
สร้างแลนด์ของมันน่ะไอตึกลอยฟ้าน่ะเอ้า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหมุดหลุมสี่สิบเปอร์ไอ้ยะ มุดหลุมสี่สิบเปอร์ออกเฉยเลยนะ อืม ดีนะไม่บังคับย้ายนะครับไม่บังคับย้าย แม่สุดยอดเลย
สิบสอง เสี่ยงดวง
สร้างแลนด์มาร์กอีก
สร้างแลนด์มาร์ค หก
อืม เฮ้ยบังคับย้ายไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
บังคับย้ายนะครับบังคับย้ายหมวกออกไหมเนี่ยหมวกออกนะครับโชคดีที่หมวกออกโอ้โหควางจากมาที่เราอีก ปั๊บดูดเงินเรารัวๆเดี๋ยวเราจะทำไงดีวะเนี่ยพันสองได้ไหมได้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 
สอง
โอ้ เคลื่อนที่ไปเดี๋ยวกัน
พื้นที่ที่จะย้าย
เงินอย่างเยอะเลยนะ อืมกลับเมืองครับกลับเมืองเอาเรามาก่อนปั๊บ ติด stop ติด stop เผื่อไอ้บอทจับใยมุมมันดึงไงโอ้ยโชคดีนะครับบอทจับใยมุมไม่ดึงนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
รองเท้าไปแถวครับเราสร้างโคมกันแล้วนี่ ดูก็ไปก่อนนิดนึงเออติดโคมกันนะครับติดโคมกัน ไปแถวก่อนปั๊บบอทจับใยมุมไม่ดึงครับบอทจับใยมุมไม่ดึง
ย้าย
ดูก็ไปทีนึงเอ้ยดูดเข้าไหมเนี่ยติดหมวกเกี้ยวไม่เอา
ตาฉันแล้ว
เอฟเฟกต์ผลกระทบติดนะครับแต่ว่า <laughs> แต่ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย
สิบสอง
เออ
พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไปแดงฉันแดงฉัน อืม อยากทำให้เมืองแพงใช่ไหมแต่ว่ามันเมืองไม่แพงเอาช้อนมาช้อนมาเออติดตั้งท็อปไว้ เฮ้ย รองเท้าไปแถวเนี่ย
ตาฉันแล้ว
รองเท้าไม่ไปแถวนะครับรองเท้าไม่ไปแถว
สิบเอ็ด
คือจะเอา มือท่านไปขังเขาก่อนไง เออเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ไปแดงฉันนะครับไปแดงฉันค่อยๆขังไว้ค่อยๆขังไว้ อืมไม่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  ติดตั้ง stop นะติดตั้ง stop เอา stop วางเผื่อเขาหลุดมาได้ไงเผื่อเขาหลุดมาได้เอา stop วางดูเขาไปก่อนนิดนึง อืมไปแถวไปแถวอุ้ยบอทจับยังมันยังไม่ดึงนะครับ
พื้นที่ที่จะย้าย
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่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  ยกเลิกไปหมดเอ้า ยังไงยังไง ล่วงไปแล้ว ตุ๊บเข้าไปทีนึงโอ้ยควางจักมาที่เรานะครับ อ่าเอฟเฟกต์ผลกระทบติดนะครับ อืมดินดินดินโอ้ยเอฟเฟกต์ผลกระทบติดนะครับเอฟเฟกต์ผลกระทบติดเอาเอาตัดการ์ดไปทีนึงเออเออ ยอมไหมเนี่ย ยังไม่ยอมนะยังไม่ยอม เดี๋ยวเขาติด stop เขาจะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราเอา stop วางอีกเออ อืมไปก่อนไปก่อนไปก่อน
สิบสอง
ติดตั้งด่านตรวจนะครับติดตั้งด่านตรวจรองเท้าไปแถวไหมไม่ไปนะครับปั๊บ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเตะไง เตะไม่เอ่ย
สิบสอง
เอ้ยไม่เตะนะครับไม่เตะ ไม่เตะใช่ไหมติดตั้งด่านตรวจไหมเนี่ย ยังไงวะยังไงวะ ดูดสวนมาก่อนนิดนึง ด่านตรวจไม่ออกเหรอ เฮ้ย <laughs> ด่านตรวจไม่ออกว่ะ ด่านตรวจไม่ออกนะครับด่านตรวจไม่ออกเรา ไอ้แดงฉันนะครับดูดก่อนนิดนึงได้ไหม เอ้ยดูดดูดไหมเนี่ยปาบเข้าไปนิดนึงเอ้ยหมวกเกี้ยวนะติดหมวกเกี้ยว ไปแถว ไปเด็ อืมบอดกลับยังไม่ดึงนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
แดงฉันครับ <laughs> ดูดให้ตายอ่ะ เออ ไม่ไม่ไม่ไอ้เก้าสิบเปอร์ไม่ดูดโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ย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 
สิบสอง
ติด stop ด้วยติด stop ไปทีนึงล่วงไปแล้วตรงนู้นปั๊บเข้าไปขังฟองสบู่เรียบร้อยนะครับโอ้ชนะสักที
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับ ดาร์กไดออนนะครับดาร์กไดออน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เดินคนที่สองด้วยเดี๋ยวดูกันนะ
ต้อนรับเข้าสู่ arena
mindset อะไรเนี่ย ว้า <laughs> จะได้ถอยไหมเนี่ยเราเนี่ย พวกมาในสายนะครับสายแว้นนะครับใส่
Double สี่
อ่าเลมอนมอนสเตอร์มาด้วยนะใส่มัตสวิตมาด้วยใส่เจ็ตมาด้วยนะครับ อืมเราน่าจะต้องเลือก ไอ้เนี่ยล่ะ กันวิกเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น วิ่งมาเนี่ยโอ้โหดักแล้วเหรอดักดักไวไปไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมเอา เอาเอาเอาขังคุกแล้วกันอ่ะเลือกกันวิกนะครับเลือกกันวิก เออ
Double สี่
เราจะทำอย่างไร
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
จะทำอย่างไรดีสร้างแลนด์มาร์คไว้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คนะแต่ว่าไม่มีที่ไม่มีที่ไปนะไม่มีที่ไป
Double สอง
มากลับเมืองไหม
ตาฉันแล้ว
โอ้ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร ถอยก้าวได้ไหมเนี่ยถอยก้าวแล้วดักไหมเนี่ย โอ้ยเฮ้ยไม่ดักเว้ยเฮ้ยค่อยชั่วไม่ดัก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อืมยังไงวะ รองเท้าไปแถวนะครับรองเท้าไปแถว เอา stop วาง ติดตั้ง stop ดูก็ไปก่อนนิดนึงติดหมวกนะติดหมวกรองเท้าไปแถวนะรองเท้าไปแถว ปั๊บ ไอ้แดงฉันนะครับเล่นหมวกให้หมดเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เออ ตั้ง stop ไป นี่นะนี่นะนี่นะ หมวกหมดแล้วนะวาร์ปเนี่ยตอนเริ่มเดินไอ้หมัดสวิตออกนะหมัดสวิตออกยังไงเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เลือกที่จะ ถอยกลับหลังครับ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้โห
ตาฉันแล้ว
ไปแล้วเจ็ตก็สร้างโล่สร้างคุ้มกันให้นะครับ
Double สิบสอง
ไงว่าเรา ไงวะ อืมไม่มีอะไร รองเท้าไปแถวเนี่ยรองเท้าไม่ไปนะครับรองเท้าไม่ไป เดี๋ยวติดตั้งสต็อปไว้ก่อนไม่นะติดโคมกันครับติดโคมกัน
ตาฉันแล้ว
อืม
เก้า
<laughs> แลนเดียวเดียวได้ไว้เรา
พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่ขยาย
ดูเข้าเนี่ย ติดตั้งด่านตัวนะครับติดตั้งด่านตัว วางไว้วางไว้ ติดตั้งไว้ดูดเข้าก่อนนิดนึงดูดเข้าไปโอ้ยติดป้องกันว่ะ ติดป้องกันนะครับป้องกัน วาร์ปเนี่ย โอ้
สร้างแลนด์มาร์ค
ยเกิดอะไรขึ้นวะ หมัดออกนะหมัดออกโอ้ย
สิบสอง
หมัดออกว่ะไม่งั้นน่ะ โดนเลย เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
สอง
อืม ยังไงวะยังไงวะถอยก้าวไปนะครับถอยก้าวไปเขาน่าจะเสี่ยงจบวิกแน่เลยว่ะ ยังไงวะยังไงวะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราต้องเบิ้ลนะครับ เบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้
สิบ
ปั๊บเอาหลุมดำไปช้อน เอาหลุมดำไปช้อนนะครับหลุมดำไปช้อนปั๊บรองเท้าไปแถวนะเอาสต็อปไปวางปั๊บ ดูดลมไปทีนึงเออ ติด เฮ้ย เล่นเขาได้นี่ว่า
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ขยาย
เออดูเข้าไปทีนึงเอ้ยมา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 เด้งมาก่อนเด้งมาก่อน ปั๊บขังนะครับขังเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ้ลได้ไหมเนี่ยเบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้เดี๋ยว
สิบสอง
ต้องไปตัดเมืองเขาไง แลนด์มาร์คไหมเอ้ยแลนด์มาร์คไม่มานะครับแลนด์มาร์คไม่มา
ตาฉันแล้ว เก้า
อืม
ใช้การป้องกันนะ
ห้า เอ็ม ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่นะ
อืมอะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดตั้งต๊อปไว้ ทำต๊อปตรงไหนดีวะ เฮ้ย เออ ติดตั้งไว้เมืองเราแล้วกันอ่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัดการ์ดเนี่ยเจ็ดเปอร์เนี่ย เออตัดการ์ดไว้
ยอด
เอาเอาหมัดออกไหมหมัดไม่ออกนะหมัดไม่ออกแต่ว่าเขามีเจ็ตอยู่อะ
สิบ
ถอยกับหลังไปนะครับเฮ้ย กันวิกออกวะเนี่ย กันวิกเรามีสองครั้งนะเว้ยซื้อเปล่า
ตาฉันแล้ว
ขางนะครับขางเดี๋ยวเรา เอ่อ ถอยหกได้ไหมเนี่ย ถอยหกได้ครับถอยหกได้
หก ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
ใช้ใช้
ไม่นะ
ไงวะเนี่ย
ยืดพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์คไหมเออสร้างแลนด์มาร์คครับสร้างแลนด์มาร์คเดี๋ยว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 เราเอาหลุมดำไปวางครับหลุมดำไปวางปั๊บจะกลับเมืองเพื่อมาเหยียบเมืองให้มันแพงไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่งั้นน่ะ มันไม่ตายนะครับเดี๋ยวไม่ตายรองเท้าไปแถวไม่ไม่ไปนะครับไม่ไปเอาหลุมดำวางปั๊บเอาบางปั๊บดูดลมก่อนนิดนึงเออ เอ้ยขายนะครับขาย อาจจะขายเยอะอยู่อ่ะ คือถ้าผมกลับมาเมืองแพงแล้วหลุมดำไปช้อนเนี่ย กลัวก็ไม่ตายไงก็ใส่เจ็ตมานะครับ
ยอด
อืม ขายไปเยอะพอสมควรเลยนะ หมัดออกเปล่า เอ้ย หมัดไม่ออกนะ ติดสต็อปไปทีนึง ยังไงวะ เจ็ตออกไหมเนี่ย เจ็ตออกไปแล้ว คือกันวิกเราก็หมดแล้วด้วยตอนเนี้ย จะทำไงวะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เอาไว้ เอาไว้ เดี๋ยวเราจะต้องสร้างแลนด์มาร์คขั้นน่ะ หรือไม่ก็ไปดูดเขาอะ
สี่
อ้าย <laughs> ทอยอะไรกันเดิมวะเนี่ย ตาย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 อย่างงี้
double สอง
อืม โอ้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  ร้อยสี่ดิ้งนะ เฮ้ย หลายนั้นน่ากลัว อืม เจ็ดเขาหมดแล้ว ไปนะครับ อ้าว ตังค์ไม่พอซื้อเหรอ ยังไงวะ เอ้ย ไปสิ ยาวๆสิลูก ยาวๆสิ โอ้โห ทำไมถอยแค่นี้วะ ทำไมออกแค่นี้
ตาฉันแล้ว
มา เบอร์สองหน่อย
double
เตะไหมเนี่ย เตะไปทีนะครับ เตะไปทีนึงนะ เออ
ไม่นะ
ซื้อ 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 ปั๊บ ดูกันไปก่อนนิดนึง เอ้ย ดูเข้าไหมเนี่ย ดูดเข้านะครับ ดูดเข้า ขังกงไปทีนึง เออ ทำไงดีนะ เราเนี่ย เอ้ย ต่อยสามได้ไหม เออ
สาม
ไม่แดงฉันครับ ไม่แดงฉัน ทีนี้แหละ
แปด
เราจะหลุมดำช้อนเขา ดำช้อนไปทีนึง สต็อปวางครับ สต็อปวาง ปั๊บ คือเจ็ตเขาหมดแล้วไง เฮ้ย ไปแถวด้วยเหรอ ไปแถวด้วย ไปแถวด้วย ไปที่ไปแถว ไปดิ
ที่ทะยาน
ตัดเมืองนะครับ ตัดเมือง
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
อืม ไม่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  สร้างสต็อป ดูกันไปทีนึง โอ้ย มา ขังต่อ ขังต่อ มับก็ไปทีนึง โอ้โห เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับ Snow Queen Isabel นะครับ โอ้โห เกมไม่ค่อยอวยน้องเลยนะ อ่า ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าผมอธิบายตรงไหนไป อ่า ที่มันตกหล่นนะครับ ก็ขออภัยด้วย เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย